ที่อยากจะทำงานกับเขาอยู่แล้ว ก็เลยให้ไอเดียนี้เข้าไปศึกษานะครับ ยังไม่ได้ติดตามผลนะครับว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เรา คือถ้าเราไปดูปุ๊บเราก็ออกไอเดียเลย เราก็ไม่รู้นะว่าภูมิหลังเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ทางด้านระบบไอน้ำ คือเราก็มีเวลาถึงเที่ยง คง มีเวลาสักประมาณ15 นาทีนะครับ หัวข้อจะคล้ายๆกันนะครับ คือผมตัดเอาส่วนนี้มาให้ดูของระบบไอน้ำตัดเอาส่วนนี้มาให้ดู ส่วนที่ผลิตไอน้ำ แล้วก็ส่วนที่ใช้ไอน้ำ นะก็ยังไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับการเผาไหม้นะครับ เหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆในระบบไอน้ำใน boiler เนี่ย เนื่องจากห้องเผาไหม้เป็นห้องเผาไหม้ปิด การควบคุมการทำงานโดยปกติทำได้ดีกว่า นะคือสิ่งใดที่เราให้เข้ามันก็เข้าได้ สิ่งใดที่เราไม่ให้เข้ามันเข้าไม่ได้ ต่างกับใน เตาเผา เตาเผามันโดยสภาพมันจะมีช่องเปิดนะ สิ่งใดที่เราไม่อยากให้มันเข้าไปจริงมันก็เข้าไป <laughs> ถ้ามีโอกาสนะคำว่ามันอยากเข้าไปก็คือก็อากาศนี่แหละครับ มันไม่มีอย่างอื่นแล้วฮะ สิ่งใดที่เราไม่อยากให้ออกมาก็คือแก๊สข้างในเนี่ย เราก็ไปห้ามมันไม่ได้นะครับ มันก็ออกมา เพราะฉะนั้นก็จะมีความต่างกันนิดหน่อย ก็ไม่พ้นตัว ฉนวนนะครับ โอเค แล้วก็ตัว blow down นะครับ blow down น้ำที่ต้องถ่ายทิ้ง คือพ่นทิ้ง เพื่อรักษาคุณภาพของน้ำที่อยู่ใน boiler นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นทิ้ง มักจะถ่ายทิ้งที่ก้นถัง ก้น boiler เป็นพวกตะกอนนะครับ แล้วก็ flue gas ตรงนี้มีประเด็นที่จะคุยอยู่หน่อยนึงเหมือนกันนะ ตรง flue gas recovery ของ boiler เดี๋ยวจะพูด เพิ่มเติมสักเล็กน้อย อื่นๆก็มีการควบคุมความดันนะครับ การควบคุมความดันให้เหมาะสม เพราะว่าถ้าความดันสูงเกินไป ก็จะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมาก มีเวลาเท่าไหร่ 15 นาทีนะฮะ โอเคนะครับ โอเค คือ ถ้าเราผลิตไอน้ำที่ความดันสูงเกินกว่าจำเป็น แน่นอนนะ ผลิตไอน้ำที่ความดันสูงย่อมสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากกว่าผลิตไอน้ำที่ความดันต่ำนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปผลิตเกินกว่าที่ต้องการ เวลาถ้า ความดันใน boiler สูง เวลาปั๊มน้ำที่จะอัดน้ำเข้าไปใน boiler ก็ต้องทำงานหนัก สิ้นเปลืองพลังงานตามไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะดู Heat Recovery สักหน่อยหนึ่ง บางประเด็นที่คิดว่าน่าจะเป็นของใหม่เกิดขึ้น ในระบบไอน้ำก็เป็นที่รู้กันนะ ก็คือถ้า ฉนวนไม่ดีก็สิ้นเปลืองพลังงาน Bad working condition คือทำให้สภาวะการทำงานไม่ดี ร้อนครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วร้อน แล้วก็ถ้าอุปกรณ์ตัวที่ว่านี่บางครั้งมันอยู่ในห้องปรับอากาศ การสูญเสียความร้อนเนื่องจากฉนวนไม่ดีเนี่ย ความร้อนที่มันออกมาก็กลายเป็นโหลดของเครื่องปรับอากาศไปอีกต่อเสีย2ต่อ นะเหมือนกับไฟใช่ไหมไฟ แสงสว่างนี่แหละ ถ้าใช้แบบเดิมเป็นบัลลาสต์แกนเหล็กใช่ไหมฮะการสูญเสียไอ้พลังงานในบัลลาสต์10ประมาณ10 วัตต์นะครับสำหรับหลอดไฟแบบนี้หลอดไฟขนาด36 วัตต์บัลลาสต์กินไปแล้ว10 วัตต์ 10 วัตต์นี่กลายเป็นความร้อน 100% ครับอยู่ในห้องนี้แหละเครื่องปรับอากาศต้องดึงออกไปอีกต่อใช่ไหมว่าการ เปลี่ยนไปใช้อิเล็กทรอนิกส์บัลลาสต์ซึ่งสูญเสียความร้อนเป็นศูนย์นะครับเป็นศูนย์เลยนะครับวัดมาแล้วเป็นศูนย์ แต่ตัวเลขเขาบอกว่าประมาณ1 วัตต์นะก็จะทำให้ประหยัดพลังงานของเครื่องปรับอากาศด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็ทำนองเดียวกันนะ ในหลายกรณีอุปกรณ์ที่ใช้ไอน้ำอยู่ในห้องปรับอากาศ เพราะฉะนั้นเสีย2ต่อนะครับ อันนี้อันต่อไปพวก steam trap นะครับอันนี้ก็ รู้ๆกันนะบางทีมันก็ เปิดตลอดเปิดค้าง steam ก็ไอน้ำก็ผ่านเยอะไปถ้ามันปิด หรือ เปิดไม่ดี มันได้ความร้อนไม่เต็มที่ Product ก็ไม่ดีแล้วก็มีการรั่วมีอะไรนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันอันนี้การรั่วของระบบไอน้ำข้อต่อไม่ดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำให้สิ่งที่ได้ตามมา bad working condition คือสภาวะการทำงานไม่ดี เรื่อง การนำความร้อนกลับคืนมาใช้เดี๋ยวเราจะพูดถึงตรง steam cascading กับ waste heat recovery ตรงนี้สักนิดหนึ่งครับ คือ ที่เราพูดถึง อยากจะพูดถึงเรื่อง waste heat recovery ใน boiler เนี่ย จริงๆท่านที่อยู่ในโรงงานหลายท่านคงทราบว่า ไอเสียที่ทิ้งเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะพอเหมาะ ตอนนี้เขามีตัวเลขง่ายๆว่าก็เท่ากับอุณหภูมิของไอน้ำบวกด้วย50ถึง60องศา เช่นถ้าผลิตไอน้ำที่ประมาณ170องศา ไอเสียที่ปล่อยทิ้งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ220ถึง230องศาถือว่ายอมรับได้ นะฮะเป็นอย่างนั้นถือว่ายอมรับได้ความจริงมันก็ยัง สิ้นเปลืองพลังงานมากอยู่เหมือนกัน แต่จริงๆตัวเลขที่ว่าเนี่ย ก็ใช้สำหรับในกรณีที่เป็นพวกน้ำมันเตาทิ้งนะครับ คือเขาไม่อยากให้อุณหภูมิของไอเสียต่ำมากเกินไปเพราะน้ำมันเตามันจะมีซัลเฟอร์อาจจะเกิดการกัดกร่อนมีปัญหาเกี่ยวกับการกัดกร่อนได้ ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มีการเปลี่ยนไปใช้ NG มากขึ้นนะครับใช้เชื้อเพลิงแก๊สและบางทีก็ LPG ซึ่งพวกนี้ไม่มีซัลเฟอร์เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้อุณหภูมิของ ไอเสียที่ปล่อยทิ้งต่ำลงมาหน่อยก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้โดยไม่เกิดปัญหา ที่สำคัญนะครับ boiler ที่เขาออกแบบมาเพื่อใช้กับน้ำมันเตาเนี่ย เวลาเปลี่ยนหัวเผาเปลี่ยนเชื้อเพลิงมาใช้กับแก๊ส การถ่ายเทความร้อนมักจะเร็วลง นะเร็วลงการเผาไหม้ดีขึ้นแต่การถ่ายเทความร้อนจะเร็วลงคือ เขาบอกว่าไอ้ตัวเชื้อเพลิงแก๊สเนี่ย มันให้เปลวที่เขาเรียกว่า non luminous นะครับในขณะที่พวกน้ำมันเตาเนี่ยมันเป็น luminous flame คือ ภาษาไทยเรียกว่าไงคือเป็นเปลวที่เป็นสีเหลือง สีส้มนะครับถ้าเป็น non luminous เนี่ย เรามองไม่ค่อยเห็นอะไรมันเห็นเป็นโปร่งๆนะครับเช่นถ้าเราไปดูเตาแก๊สถ้าทำงานดีนะคือพูดง่ายแล้วมองทะลุเปลวมาได้ นะมองทะลุไฟได้มองไปเห็นได้เพราะมันไม่มีมัน non luminous มันไม่มี particle ที่ทำให้แผ่รังสีออกมาเพราะฉะนั้นการถ่ายเทความร้อนของแก๊สพวกนี้ของแก๊สที่เป็น non luminous นะฮะ จะเร็วกว่า พวก luminous เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนมาใช้ boiler ตัวเดียวกันถ้าเปลี่ยนมาใช้เป็นเชื้อเพลิงแก๊สนี่ ถ้าหลักที่ถูกต้องแล้วต้องให้มีพื้นที่ถ่ายเทความร้อนมากขึ้นแต่เนื่องจากว่ามันเป็น boiler ตัวเก่าเพราะฉะนั้นพื้นที่ถ่ายเทความร้อนเท่าเดิม ก็จะมีแนวโน้ม ว่าไอเสียที่ปล่อยทิ้งจะสูงขึ้น นะครับสูงขึ้น260 270อะไรเงี้ยขึ้นไปได้ ประกอบกับว่าเชื้อเพลิงพวกนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องไอ้ กรดนะครับเพราะฉะนั้นเช่นถ้าสมมุติว่าการทำงานปัจจุบันเนี่ยอุณหภูมิมันขึ้นไปสัก260 270อะไรนี่นะครับการสูญเสียพลังงานในไอเสียก็อยู่ที่ประมาณ 10% กว่านิดๆถ้าเราดึงมันลงมาถึงเหลือสัก140 150เนี่ย นะ ก็จะสามารถประหยัดพลังงานตรงนี้ได้ประมาณ 5% นะโดยไม่ต้องห่วงเลย ใช้พวก recuperator หรือ air preheater ธรรมดานี่ก็ได้นะเป็นเพราะว่า แนะนำใช้ตัวนี้เพราะเป็นสิ่งที่โรงงานทำได้เองสบายนะครับมี shop มีอะไรเขาก็ทำได้การลงทุนเขาไม่ต้องไปพึ่งอะไรคนอื่นไม่ไปซื้อของต่างประเทศหรอกครับนะแล้วอุณหภูมิ <coughs> โทษทีอุณหภูมิพวกนี้ไม่ค่อยสูงนะฮะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอัน ส่วนว่ามันจะคุ้มมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับขนาด boiler ครับนะครับขนาดก็ต้องลองไปลองคำนวณดูครับว่า ของเรานี่โอเคไหม นะฮะ เมื่อกี้ พูดถึงอีกตัวหนึ่ง นี่ทางด้านไฟฟ้า ไฟฟ้าในส่วนที่เกี่ยวกับ ทางด้านเครื่องกลนะครับ ตัวที่เมื่อกี้พูดถึงนึกก่อนละ ที่พูดถึง cascading อันนี้ ก็จะมีอยู่ในเอกสารแล้ว เอกสารที่แจก คือ การใช้ไอน้ำที่คุ้มนะครับ ที่ใช้ได้ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในโรงงานที่ใช้ไอน้ำที่ต้องการไอน้ำที่ อุณหภูมิต่างกันเนี่ย สามารถที่จะใช้ระบบที่เขาเรียก cascading ก็คือว่าใช้ลดหลั่นลงมานะครับใช้ลดหลั่นลงมาเหมือนอาจจะเหมือน ทำนาขั้นบันไดที่ว่าน้ำจากข้างบนก็ไหลลงมาข้างล่างก็ใช้ได้ตลอดอะไรอย่างนี้นะฮะ อะไรเนี่ยฮะ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งของลักษณะที่ว่า เอาไปใช้